ค่ะ
ที่จะล้างโทษและเปลี่ยนแปลงชีวิต ในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่า มีดาวพระราหูนะในเชิงโหราศาสตร์นะครับ ดาวพระราหูเนี่ยไปสถิตอยู่ที่ ราศีพฤษภอยู่ แล้วดวงจันทร์เนี่ยโคจรมาถึงราศีพิจิก ไปตรงกันพอดี และมีดวงอาทิตย์ไปอยู่ในนั้นด้วย ใครที่ได้ทำพิธีอาบน้ำมนต์ในวันนั้น รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงโหราศาสตร์ในชีวิตประจำวันครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์นะ
อืม
ครับ
เพราะว่าคลิปโหราศาสตร์ในชีวิตประจำวันเนี่ยหลายท่านก็ชอบกันมากเลยเพราะว่าได้รู้ว่าเอ๊ะจัดหิ้งพระยังไง
อืม ค่ะ
ทำจุดธูปจุดเทียนไหมทำพิธีกรรมอะไรอย่างเนี้ยเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
อืม
นะครับคราวนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเกิดเหตุการณ์สำคัญ
อือฮึ
ที่เรียกว่าราหูอมจันทร์
ค่ะ
นะบางคนก็เอ๊ะราหูคืออะไรแล้วมาอมจันทร์ได้ยังไงอย่างเงี้ยถูกไหม
อืม บางคนจะกลัวมาก เขาว่าราหูอมจันทร์จะกลัวนะคะ
เออ คือยิ่งเด็กๆสมัยนี้นะเขาไม่รู้ใช่ไหมเขาโอ้โหอะไร
ค่ะ
มีตัวอะไรมาอมดวงจันทร์เหรอมันถึงมืดไปเขานึกว่าเป็นสัตว์ประหลาดดูในหนังมาเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะงงๆ
บางคนด มีอย่างงี้เราดูได้ไหม ช่วงที่เขากำลังอมจันทร์อยู่ อย่างงี้
คือถ้าช่วงอมจันทร์เนี่ยถ้าในเชิงในหลักโหราศาสตร์
โดนแสง แสงพระจันทร์ได้ไหม?
อ่าถ้าในเชิงโหราศาสตร์ก็ไม่ควร
อ๋อ
ในขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้นอยู่นะครับนะไม่ควรเลยแต่ถ้าเกิดว่าหลังเหตุการณ์ไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ได้อย่างเงี้ยนะแต่คราวนี้ไอ้เมื่อวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบหกพฤษภานะครับเป็นวันสำคัญ เรียกว่าเป็นวันที่มีจันทร์เพ็ญด้วยและเป็นวันที่มีดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์อยู่ในแนวเดียวกัน
อืม
ครับ
นะ
ก็ค่ะ
พออยู่ในแนวเดียวกันปั๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าจันทรุปราคา
อือฮึ
นะหรือจันทคาตคือเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะพอเกิดขึ้นก็คือเงาของโลกเนี่ยมันจะไปบังดวงจันทร์ดวงจันทร์จะเคลื่อนที่ ผ่านเงานะผ่านช่วงของเงาก็เลยเกิดเงาไปบดบังดวงจันทร์บางส่วนตรงนี้ในทางวิทยาศาสตร์มันเกิดขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าในหลักโหราศาสตร์มันเป็นอย่างไร
อือฮึ
นะครับในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่า มีดาวพระราหูนะในเชิงโหราศาสตร์นะครับดาวพระราหูเนี่ยไปสถิตอยู่ที่ ราศีพฤษภอยู่ แล้วดวงจันทร์เนี่ยโคจรมาถึงราศีพิจิก ไปตรงกันพอดี และมีดวงอาทิตย์ไปอยู่ในนั้นด้วย
อือฮึ
ถ้าโหราศาสตร์มันไม่มีโลกโอเคไหมอ่าแต่ในในโหราศาสตร์ในจักรราศีเนี่ยเขาก็จะมีดาวพระราหูไปอยู่ที่พฤษภ
ครับ
นะครับและก็มีพระจันทร์ไปอยู่ที่พิจิกนะ และก็มีดวงอาทิตย์อยู่ด้วยนะอยู่ที่พฤษภด้วยตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ซึ่ง มีกฎทางโหราศาสตร์เนี่ยถ้าใครที่คิดว่ามีเคราะห์ นะครับมีเคราะห์เนี่ยถ้าได้อาบน้ำมนต์อาบแสงจันทร์ในวันนั้นน่ะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต
เหมือน
นะ
อืม
กับเหมือนเรามืดอะ
เปิดแปลงชีวิต
แล้วเรามีแสงสว่าง ไปตรงที่เราอะสองที่เรามันก็ช่วยได้ส่วนห้าสิบห้าสิบ
อืมอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยเพราะว่า เพราะคืออย่างนี้ในหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับดาวพระราหู
อืม ค่ะ
นะพระราหูเนี่ยมีหลักเทวกำเนิดบอกว่าพระราหูเกิดขึ้นจากนะ นำนำ หัวผีขโมด
ครับ
ค่ะ
นะสิบสองหัวมาป่นให้เป็นผงประพรมด้วยน้ำอมฤตเกิดเป็นเทพพระราหูขึ้น นะ
อืม
เกิดขึ้นในทิศใต้ แล้วก็เดินทักษิณาวัตรไปสิบสอง
ครับ
สิบสองช่อง
ก็คือกำลังใช่ไหมอาจารย์
นะ อ่าเป็นกำลังก็คือเลยพระราหูหรือคนที่เกิดเป็นผู้กลางคืนเนี่ยก็จะมีกำลังที่สิบสอง
อืม สิบสองนะคะ
อย่างนี้นะ
บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ
อ่าเสร็จแล้วพระจันทร์เป็นอย่างไรพระจันทร์ก็
ค่ะ
นำนางฟ้านะ
โหอันนี้แสดงว่าต้องสวยแน่เลย
สิบห้า นางฟ้าสวยเลย
ค่ะ
แสดงว่าคนที่เกิดวันจันทร์จะสวย
อ่าสิบห้าองค์เออสิบห้าองค์
จ้า ค่ะ
มาป่นให้เป็นผงปะพรมด้วยน้ำอมฤตเกิดเป็นเทวดาพระจันทร์
ค่ะ ถ้า
นะ
ตามประวัติแล้วเนี่ยเกิดมาผู้หญิงคนนั้นต้องสวยหรือจะเป็นผู้ชายต้องเป็นคนที่สวย
อืม เออ และในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าดาวพระราหูมาเล็งกับจันทร์เนี่ย
อืม
ในเชิงโหราศาสตร์เรียกว่าไม่ดีนะ เรียกว่าไม่ดีนะแต่บังเอิญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิบแปดปี
อืม
อือฮึ
ณ
สิบแปดปี
วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะเขาเรียกว่าเกิดเกณฑ์บางอย่าง นะ
ค่ะ
ที่จะล้างโทษและเปลี่ยนแปลงชีวิต เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์บางอย่าง
ถ้าบางคน อ่ะสมมุติว่าอันเนี้ยวันเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าบางคนที่ได้ทำบาปมากๆฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อืม อืม
ครับ
หรือว่า
อืม
เป็นคนที่ไม่ดีเลยวันนั้นถ้าเขาทำพิธีนี้จะช่วยแบ่งเบาเรื่องนี้ได้ไหมคะอาจารย์
อืม อืม มันช่วยได้เลยนะ
อ๋อ
มันช่วยได้เลยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะห้าลัคนานะถ้าใครที่ได้ทำพิธีอาบน้ำมนต์ในวันนั้นที่ตีสองเจ็ดนาทีนะ
อืม
นะ
อืม
อยากรู้ไหมมีใครบ้าง
ครับ
อยากรู้ค่ะอาจารย์
หนึ่ง พฤษภก่อนเลย
พฤษภนะคะ มีได้ทำไหมคะวันนั้น
เออ นะสองคือพิจิก
ค่ะ
สามคือกัน
ครับ
สี่คือมังกร ห้าคือกรกฎ
อืม
ห้าลัคนานี้นะใครที่ได้ทำพิธีในวันนั้นนะวันที่ยี่สิบหกที่ตีสองเจ็ดนาทีเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตจะพลิกเลย
อืม
ปัญหาทุกอย่างปลดล็อกปุ๊บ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 เลย
ค่ะ
เออหรือ
มีคำถามค่ะอาจารย์
หรือใครที่เลทหน่อยนะอย่างพี่กฤษดาเขาเลทเออก็อย่างสมมุตินะจะได้ร้อยล้าน
ค่ะ
ครับ
ก็เหลือสักห้าสิบ
อ่าอาจจะเลทไปห้าสิบอ่าอย่างเงี้ยนะคือถึงแม้เรามุ่งมั่นสู่เป้าหมายใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าเราจะไปไม่ถึงดวงจันทร์แต่เราก็ยังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวอะไรประมาณอย่างนี้อ่ายังพอได้
เราก็ยังทำก็ยังได้นะคะ
เพราะได้ทำไง
อืม
อ่าเพราะได้ทำพิธีฉะนั้นในกฎการล้างโทษเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะบอกว่าตำแหน่งพระราหูเป็นนิจนะแต่เขาอยู่ตรงข้ามเรือนของเขาเรียกว่าเรือนอุดมหาอุด
ครับ
เออแล้วตัวพระจันทร์เองเนี่ยตำแหน่งก็เป็นนิจแต่ไปอยู่ตรงข้ามอุดเหมือนกันเขาเรียกว่าสลับกัน
อือฮึ
ตรงนี้แหละเป็นกฎเกณฑ์พิเศษที่จะเกิดกำลังบางอย่างนะในทางโหราศาสตร์ที่จะทำให้จากร้ายกลายเป็นดีพลิกชะตาแบบพบเลยพลิกเปลี่ยนแปลงแบบยิ่งใหญ่ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ at opendao อย่างนี้เลยเนี่ย
แล้วคนที่ดีอยู่แล้วล่ะครับอาจารย์
ดีอยู่แล้วยิ่งไปทำก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก
ค่ะ
อ๋อ
เพราะมันเป็นส่งผลดีไง
แล้วบางท่านที่ไม่มีสิบสอง
มันจะล้างเคราะห์
ราศีมีอยู่แค่
อืม
ห้า ราศี
เออล้างเคราะห์ล้างโทษ
แล้วที่ แล้วที่เหลือทำเป็นไงคะอาจารย์
ก็ยิ่งดีไงก็คือบอกแล้วว่าเป็นการล้างเคราะห์ล้างโทษนะเพราะว่าคือในศาสตร์วิชาเหล่านี้นะครับก็มีมาแต่โบราณตั้งแต่พิธีพราหมณ์แล้วเพราะว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยเกิดก่อนศาสนาพุทธ
อืม
ครับ
แล้วศาสนาพราหมณ์เนี่ยก็จะเป็นเจ้าพิธีกรรมแล้วก็จะมีหลักวิชาโหราศาสตร์มีหลักวิชาดวงดาวของชีวิตมีหลักวิชาอะไรต่างๆมากมายจนเกิดศาสนาพุทธขึ้นมาทีหลังแต่วัฒนธรรมเหล่านี้ก็ยังอยู่นะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมนะสัมผัสฉรฉินอย่างเงี้ย
อืม
นะมีการสวดไล่เคราะห์มีสวดตัดเคราะห์นะแล้วเป็นพิธีที่ทำในราชวังด้วยอย่างเงี้ยเป็นพิธีมากมายเห็นไหม
ค่ะ
ในราชวังเองก็มีพิธีตัดเคราะห์มีพิธีสะเดาะเคราะห์นะมีพิธีสะเดาะพระเคราะห์อันนี้เหมือนกันในในคืนวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์พิเศษอย่างเงี้ยครับที่
ครับ
จะตัดเคราะห์สะเดาะเคราะห์ล้างโทษนะใครที่ได้ทำไปแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก
ยินดีด้วย
นะบางคนมองเห็นพระจันทร์เป็นสีแดง
ค่ะ อืม
สวยงามวงเบิ้ลเริ่มเลยอย่างเงี้ยนะเนี่ยพี่กฤษดาก็เห็นเห็นไหมเนี่ยคือคือในวันนั้นเนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหนึ่งในสิบแปดปีนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ใครไม่ได้ทำวันนั้นต้องรออีกสิบแปดปีข้างหน้า
แล้วคนที่มาฟังคลิปนี้ย้อนหลังนี่สามารถเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้างครับ
ต้องรอสิบแปดปีข้างหน้า
โอ้โห ใครฟังวันนี้
เออ
สิบแปด ปีข้างหน้า
แล้วค่อยทำ
ค่ะ
ครับ
นะแต่แต่ข้อดีคือการฟังวันนี้คือ
หรือว่าต้อง ค่ะ ค่ะ
อ่า
ต้องรีบไปกดติดตามช่องเอาไว้
ครับ
อืม
และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะถ้ามีพิธีอย่างนี้ผมจะได้ลงคลิปปั๊บท่านจะได้รู้ทันที
เพื่อไม่ให้พลาด
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดไง
เพราะยังไงมันย้อนอดีตทำไม่ได้แล้วนะ
เออ มันย้อนไม่ได้แล้วเพราะว่าผม
ค่ะเพราะว่า เราแจ้งล่วงหน้าแล้วนะคะ
อืม เออ ผมก็จะมีมีพิธีกรรมมีวิธีการมีขั้นตอนก็เรียนรู้จากครูบาอาจารย์นะครับผมก็จะมาถ่ายทอดว่าในสายเสกเป็นยังไงสายพิธีกรรมนะสายสวดสายป้องกันสายฤทธิ์คือมีทุกสาย
ค่ะ
อืม
นะผมก็จะถ่ายทอดให้
ครับ
แล้วถ้าใครติดตามช่องอยู่แล้วเวลารู้ล่วงหน้าก็ทำได้ทันเวลาอย่างเงี้ยทำได้ทันเวลาเห็นไหมแล้วการทำน้ำมนต์อะไรต้องอาบยังไงทิศไหนวิธีการไหนทำอะไรมันจะมีขั้นตอนเพราะมันมีศาสตร์วิชาซึ่งศาสตร์วิชาเหล่านี้เป็นหลักสถิตินะครับที่ถูกบันทึกมาแล้วนะถูกบันทึกมาโอ้โหยาวนานหลายพันปีเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อธรรมชาติเห็นไหมเขาดูดวงดาวนะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีนาฬิกานะเห็นไหม
อือฮึ
ค่ะ
เขาก็ดูดวงดาวเป็นหลัก
ครับ
ดูพระจันทร์เป็นหลักเลยเกิดปฏิทินจันทรคติ
อืม
นะดูดวงอาทิตย์เป็นมีปฏิทินสุริยคติเห็นไหมแล้วพอเขาดูดวงดาวดูดาวบนท้องฟ้าเขาก็จดบันทึกว่าเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
อืม
แล้วคืนที่เป็นจันทรุปราคาเนี่ยนะแล้วเป็นจันทร์เพ็ญด้วยเนี่ยนะมันสิบแปดปีเกิดครั้งอย่างนี้เลย
แล้วตอนนี้บางคน
อืม
หกสิบ แล้ว โอ้โฮ เจ็ดสิบ กว่าจะทำไหวไหมเนี่ย
เออเนี่ยไงมันมันสิบแปดปีเกิดครั้งคือคือพระราหูจะต้องสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภและต้องมีดวงอาทิตย์เข้าร่วมมีพระจันทร์เข้าร่วมมีศุภเคราะห์เข้าร่วมมีดาวพระศุกร์อยู่อีกมันจึงเกิดเหตุการณ์นี้จึงต้องรออีกสิบแปดปีถ้าใครไม่
อืม ค่ะ
อืม
ได้ทำไปวันนั้น
พลาดเลย
อ่าใครไม่ได้ทำก็อดไปเลยแต่ก็นี่แหละไม่เป็นไรข้อดีก็คือต้องติดตามช่องเอาไว้
ค่ะ
ฟังคลิปนี้แล้วติดตาม
และผมก็จะมาถ่ายทอดอันนี้เป็นกฎการล้างโทษสะเดาะเคราะห์ได้
ค่ะ
นะก็เป็นหลักทางโหราศาสตร์ฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องโหราศาสตร์ใช้ในชีวิตประจำวันนะใครที่สนใจเรื่องศาสตร์ความเชื่อเรื่องทิศเรื่องการทำพิธีกรรมเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ต่างๆท่านก็ติดตามกันเอาไว้ให้ดีนะท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อให้เวลาที่ผมลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆมีหลักวิชาความรู้ท่านจะได้รับชมและทำได้ทันเวลา
ครับและยังมีอีกสองช่องนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงครับ อย่าลืมมากดติดตามด้วยครับ หรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้น จะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ภายในเว็บก็จะมีโหราศาสตร์ความรู้ <coughs> เอาใหม่ ภายในเว็บก็จะมีโหราศาสตร์ความรู้บทสวดแล้วก็พิธีกรรมต่างๆครับผม
ค่ะ ก็ฝากอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่อง YouTube นะคะ เป็นช่องธรรมะนะคะ เพราะตอนนี้เรามีสถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะ
อืมสอนธรรมะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับสอนธรรมะนั่งปฏิบัติสวดมนต์สมาธินะคะ
สอนปฏิบัติ
แล้วก็พาทุกคนไปร่วมบุญที่ถ้ำบัวแดง
อืม
ท่านใดที่อยากจะไปร่วมบุญกับเราไปปฏิบัติธรรมก็ไปกดนะคะที่ช่อง YouTube พิมพ์ว่าสถาบันพลังพุทธานุภาพค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ทุกวันว่าเอ๊ะบางทีอาทิตย์หนึ่งมีเวลาแค่ไม่กี่วันที่มาดูไลฟ์ใช่ไหม
อืม
ครับ
ก็อยากคุยกับอาจารย์ทุกวันเลย
ก็สนทนาในกลุ่มเลย
ก็สามารถนะคะกดลิงก์นะ
อืม
อืม
คะ มันจะมีลิงก์นะคะ Open Chat
อืม
อยู่ในคลิปนะคะ ทุกคลิปเลยนะคะ จะอยู่ตรงปักหมุดไว้ให้นะคะ ทีมงานเราจะปักหมุดไว้ให้ก็
ก็กดเข้าไปเลย
เข้าไปกดได้เลยค่ะ
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ